นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่ะหยุดยาว3 วันพวกเราไปไหนมาบ้าง วันแม่พาแม่ไปเที่ยวไหมไม่ค่ะไม่เลย ไม่เป็นไรเนาะคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องกฎหมายกันแล้วเดี๋ยวคาบนี้เราจะเรียนต่อในเรื่องกฎหมายแพ่งนะคะก่อนอื่นเลยนักเรียนทราบหรือไม่ว่ากฎหมายแพ่งคืออะไร ใครรู้ใครรู้ยกมือตอบให้ครูชื่นใจหน่อย มีไหม กฎหมายแพ่งกฎหมายแพ่งรู้ไหม กฎหมายแพ่งอ่ะพวกเราไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะก็คือกฎหมายแพ่งตามความเข้าใจของนักเรียนเนี่ยใครคิดว่าคืออะไร ในความคิดของเราไม่ต้องเอาตาม ที่ถูกต้องหมดก็ได้เอาในความคิดของเราพวกเราคิดว่ากฎหมายแพ่งคืออะไร มีไหมมีไหมกฎหมายแพ่งก็คือเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับทรัพย์สินหนี้สินหรือการทำนิติกรรมต่างๆการทำสัญญานะคะ คะ อะไรคะเราไม่มีอะไรนะคะมาต่อเลยก็คือความสำคัญของกฎหมายแพ่งนี้นะคะ ก็คือมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตั้งแต่เกิดจนถึงตายนะคะ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นกฎหมายที่ใช้บังคับระหว่างเอกชน ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับประจำวันชีวิตประจำวันอย่างที่ครูบอกนะคะซึ่งกฎหมายแพ่งนะคะก็คือเกี่ยวกับสภาพบุคคลทรัพย์หนี้หรือนิติกรรมครอบครัวรวมไปถึงมรดกนะคะ กฎหมายพาณิชย์ล่ะกฎหมายพาณิชย์คืออะไร กฎหมายพาณิชย์ก็เกี่ยวกับการซื้อขายการกู้ยืม การจำนำหรือการเช่าทรัพย์เป็นต้นนะคะ อันแรกเลยนะคะที่เราจะเรียนนะคะก็คือ ซื้อขายนะคะ การซื้อขายนี้จะเกี่ยวข้องกับการทำสัญญา การทำนิติกรรมนะคะ ซึ่งการทำสัญญานี้นะคะ จะต้องทำตั้งแต่สองบุคคลเป็นต้นไป ซึ่งเกิดการตกลงระหว่างการทำเป็นลายลักษณ์อักษรหรือทำเป็นหนังสือนะคะ ส่วนการซื้อขายนี้นะคะ ก็เป็นสัญญาที่ผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อนะคะ ตกลงกันโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินให้กับผู้ขายจะโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินให้กับผู้ซื้อส่วนผู้ซื้อก็จะให้เงินเป็นการตอบแทนนะคะ ซึ่ง ผู้ขายมีหน้าที่โอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินนะคะ ให้ไปแล้วขอโทษ ไปนะคะหนึ่งสองสามนะคะ ซึ่งในการซื้อขายนี้นะคะ จะต้องทำเป็นสัญญาแล้วก็จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ต่อมาทรัพย์สินที่ซื้อขายกันได้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งนะคะก็คืออสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์คืออะไรอสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ได้แก่อะไรบ้าง เช่นที่ดินอะไรอีกทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ บ้านเรือนเก่งมากเลยนะคะต่อมาสังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ มีอะไรบ้างทรัพย์ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ รถยนต์ อะไรนะคะ เงินอะ อะไรอีกมีอะไรอีกอะไรเราใช้อะไรเป็นประจำเลยโทรศัพท์โต๊ะม้าวัวควายนี่ถือเป็นสังหาริมทรั นะคะแล้วก็จะมี ใช่ค่ะถูกต้องนะคะที่คุณมาถูกหมดนะคะ นอกจากที่พูดมาแล้วนะคะก็จะมีสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะคะ ได้แก่นะคะเรือยนต์แพที่อยู่อาศัยหรือสัตว์ที่เป็นยานพาหนะนะคะอันนี้จะเรียกว่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนะคะ เมื่อมีทรัพย์สินที่สามารถซื้อขายกันได้แล้ว ก็ต้องมีทรัพย์สินที่ไม่สามารถซื้อขายกันได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไรนะคะ อวัยวะอะไรอีก ที่ดินที่เป็นของรัฐป่าสงวนหรือ ป่าสงวนที่ดินริมชายฝั่งริมแม่น้ำอันนี้ก็ไม่สามารถซื้อขายกันได้ก็ไปถึงที่ดินของวัดหรือธรณีสงฆ์นะคะธรณีสงฆ์หมายถึงอะไรก็หมายถึงที่ดินของพวกเราที่มีความตั้งใจอยากจะถวายให้กับพระสงฆ์นะคะ ซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นก็จะตกเป็นของวัดเราก็ไม่สามารถนำไปใช้หรือนำมา เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองได้นะคะรวมไปถึงทรัพย์สินที่ผิดกฎหมายอาวุธเถื่อนยาเสพติดต่างๆอันนี้ก็คือทรัพย์สินที่ไม่สามารถซื้อขายได้นะคะ ต่อมาสัญญากู้ยืมนะคะ ซึ่งสัญญากู้ยืมนี้ก็คือจะเกิดขึ้นระหว่างผู้กู้แล้วก็ผู้ให้กู้นะคะ เป็นสัญญาการยืมสิ้นเปลืองที่ผู้ขอกู้ขอยืมเงินจากผู้ให้กู้นะคะ ซึ่งในการจะคืนเงินนั้นจะต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยที่ทำสัญญาระหว่างสองคนนั้นนะคะ ถ้าหากการยืมเงินนั้นเกิน 2,000 บาทขึ้นไป
บ่แน่ใจว่ายังอยู่บ่
จะต้อง ทำเป็นสัญญาแล้วก็หรือเป็นหนังสือนะคะ ลงลายมือชื่อผู้ยืมด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ
ที่ร้อยเอ็ด
การยืมเงินผ่านแชทหรือผ่านออนไลน์นั้นนะคะ
นะ เอาโมงเดียวอ่ะ
หลักฐานที่สามารถใช้เป็น
เสียงมันของ
สิ่งที่นำไปฟ้องร้องคดีได้นะคะ ก็จะมีแชทที่เราคุยกันสลิปโอนเงิน หรือจะเป็นบัญชีของผู้ขอกู้นะคะ อันนี้ก็คือจะนำไปฟ้องร้องคดีได้นะคะ ส่วนอายุความคดีฟ้องร้องนั้นนะคะ ต้องฟ้องภายใน10 ปีนับตั้งแต่กำหนดชำระเงินกู้ ส่วนการทวงถามหนี้นะคะ จะทวงถามหนี้ได้1ครั้งต่อ1วันเท่านั้นนะคะ ระยะเวลาในการทวงหนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเลยก็คือจันทร์ถึงศุกร์จะทวงได้8 โมงถึง2 ทุ่มนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะทวงได้8 โมงถึง6 โมงเย็นนะคะ การทวงหนี้1ครั้งนั้นนับยังไงนะคะ การนับการทวงหนี้1ครั้งก็คือไลน์ไปแล้วถือว่าเป็นการทวงหนี้1ครั้ง หรือโทรไปแล้วรับสายได้พูดคุยกันแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทวงหนี้แล้วนะคะ และถ้าไม่นับเป็นการทวงหนี้ล่ะคืออะไรบ้าง เช่นไลน์ไปแล้วยังไม่เปิดอ่าน โทรไปแล้วแต่ไม่รับสาย หรือโทรไปแล้วยังไม่พูดตัดสายทิ้ง อันนี้ไม่นับว่าเป็นการทวงหนี้นะคะ แล้วผู้ทวงถามหนี้คือใครบ้างก็เช่นบริษัทต่างๆ หรือธนาคารนะคะ เจ้าหนี้นอกระบบหรือเจ้าหนี้การพนันนะคะ การทวงหนี้แบบใดอาจจะโดนปรับได้ ก็คือการพูดจาประจาน การพูดดูหมิ่น การใช้กำลังข่มขู่หรือใช้ความรุนแรง หรือการทวงหนี้เกิน1ครั้งต่อ1วันนะคะ ต่อมาการเช่าทรัพย์ การเช่าทรัพย์ก็คือเป็นสัญญาที่ผู้ให้เช่าได้ใช้หรือได้ประโยชน์จากทรัพย์สิน ส่วนผู้เช่าก็ได้ประโยชน์จากทรัพย์สินที่เช่ามา แล้วก็ต้องให้เงินตามที่กำหนดก็คือค่าเช่าให้กับผู้ให้เช่านะคะ อันนี้เป็นสัญญาระยะเวลาหนึ่งที่กำหนดขึ้น พอสิ้นสุดสัญญานั้นก็ต้องคืนทรัพย์สินนั้นให้กับผู้ให้เช่า ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะคะ ซึ่งต่างจากการเช่าซื้อ นะคะการเช่าซื้อนี้ผู้เช่าจะได้กรรมสิทธิ์ก็คือถ้าจ่ายเงินครบระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ก็จะได้กรรมสิทธิ์นั้นมาครอบครองส่วนผู้ให้เช่าก็จะได้เงินเป็นการตอบแทนนะคะ อันนี้ก็ต้องทำเป็นหนังสือนะคะ ถ้าไม่ทำเป็นหนังสือก็จะถือว่าสัญญานั้นเป็นโมฆะนะคะ ส่วนหลักเกณฑ์การเช่ามีอะไรบ้างหลักเกณฑ์การเช่าก็คือหนึ่งเลยการเช่าอสังหาริมทรัพย์ก็คือไม่ต้องทำเป็นหลักฐานเป็นหนังสือนะคะแม้จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษก็ตาม ซึ่งต่างจากการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็คือถ้ากรณีการเช่าไม่เกิน3 ปีต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ต้องมีชื่อผู้รับผิดที่ฉะนั้นก็จะไม่สามารถฟ้องร้องกันได้ ต่อมากรณีที่สองก็คือกรณีที่เช่าเกิน3 ปีหรือเช่าต่ออายุนะคะ ก็คือ อันนี้จะต้องทำเป็นหนังสือต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ฉะนั้นก็จะไม่สามารถฟ้องร้องคดีได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะการกระทำความผิดนะคะให้นักเรียนอ่านพร้อมกันที่คุณครูส่งให้ในแชทเห็นไหมคะ อ่านพร้อมกันค่ะอ่านพร้อมกัน เห็นไหมคะ ให้นักเรียนอ่านให้เพื่อนฟังนะนักเรียน อ่านพร้อมกันให้ตัวนี้ครูจะยกสถานการณ์นะคะ ให้น้ำยิงแล้วก็น้ำหวานอ่านให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ตั้งใจฟังนะคะค่ะอ่านเลยค่ะ
สถานการณ์เป็นความผิดทางแพ่งในเรื่องใดสองใครคือผู้ที่
โอ้ยอยากเห็นไปนะหนึ่งสองสามครูจะให้นักเรียนแล้วก็น้ำหวานอ่านสถานการณ์ให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามว่าในสถานการณ์นี้ใครได้รับผิดหรือใครทำผิดสัญญาอะไรบ้างนะคะเริ่มเลยค่ะ
ตัวอย่างสถานการณ์การไม่เอาใหม่ค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์การกระทำความผิดทางแพ่งนายออฟทำสัญญากู้ยืมเงินจากปวีณาจำนวนเงิน5,000 บาทโดยกำหนดชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยในวันที่ 1 มกราคม 2563 โดยมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 10ต่อปีเมื่อถึงกำหนดเวลาชำระเงินนายออฟไม่ยอมชำระตามสัญญาและบอกกับปวีณาว่าถ้าอยากได้เงินคืนให้ไปฟ้องเอาที่ศาล
เพื่อนอ่านจบแล้วได้ยินกันไหมชัดไหม ถ้าชัดแล้วครูจะถามคำถามนะจากสถานการณ์เมื่อกี้ที่เพื่อนอ่านไปถือเป็นความผิดทางแพ่งในเรื่องใด อันนี้ใครจะตอบยกมือขึ้น ยืมแล้วไม่คืนถือว่าเป็นอะไร เป็นการกระทำผิด ก็คือผิดสัญญาใช่ไหมก็คือเป็นการทำผิดสัญญา แล้วใครคือคนที่ทำผิดสัญญา นายออฟทำผิดสัญญา แล้วใครได้รับผลจากการที่นายออฟทำผิดสัญญาปวีณาเพราะว่าปวีณาเป็นคนให้ยืมเงินนั้น นักเรียนคิดว่าปวีณาสามารถฟ้องบังคับคดีนายออฟได้หรือไม่ ขอตัวแทนคนอนิรุธไปลุกขึ้น นี่ค่ะถ่ายตอนนี้ ถ่าย
ปวีณาและนายออฟได้มีการทำสัญญายืมเงินกัน ถูกต้องตามกฎหมายและกฎหมายบอกว่าถ้ามีสัญญาที่อะไรรัฐสามารถที่จะฟ้องร้องบังคับได้
เหมือนที่อนิรุธพูดนะคะเพราะว่า สองคนนี้ได้ทำหนังสือกันได้ตกลงกันแล้วก็มีหนังสือที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วจึงสามารถฟ้องร้องคดีได้นะคะ ต่อมาและถ้าปวีณาไปบังคับคดีกับนายไปฟ้องร้องบังคับคดีกับนายออฟนายออฟจะต้องได้รับโทษอย่างไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกมีใครจะตอบไหม
นายออฟต้องคืนเงินต้น 5,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 10ต่อปี ตั้งแต่วันทำสัญญาจนกว่าจะชำระเสร็จ
ก็คือนายออฟนะคะก็ต้องคืนเงินต้นก็คือ 5,000 บาทของดอกเบี้ยที่ต้องให้ร้อยละ 10ต่อปี จนครบให้กับปวีณานะคะคำถามสุดท้ายเลยนะคะก็คือจากสถานการณ์ที่เพื่อนตอบคำถามครูมาเมื่อกี้แล้วก็ที่เพื่อนอ่านให้ฟังแล้ว นักเรียนคิดว่าถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำยังไงทำยังไงคะ
ฟ้องศาลครับ
ฟ้องศาล มีอะไรที่ง่ายกว่าฟ้องศาลไหมอันดับแรกเลยก็คือเราไม่จำเป็นที่จะ ถ้าไม่มีความจำเป็นมากๆก็คือ ก็อย่าไปยืมเงินใครเลยใช่ไหมคะก็ ใช้ที่เรามีประหยัดพอเพียงแบบนี้เนาะก็คือมี10อย่าใช้15แบบนี้ อันนี้ก็ไม่ไหวนะคะ อ่ะวันนี้เนื้อหาก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราทำงานนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการเช็คว่านักเรียนเข้าใจจาก เข้าใจ เรื่องราวทั้งหมดที่ครูพูดมาก็คือบทเรียนที่ครูพูดมาจากนี้นะคะ โดยจะให้พวกเราแบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่มกันทำงาน แล้วก็ทำเป็น mind map หรือทำเป็นรูปแบบที่นักเรียนคิดว่านักเรียนอยากจะ present ออกมาในกลุ่มของพวกเรานะคะเดี๋ยวจะให้แบ่งกลุ่มตามที่ครูบอกนะคะ ก็คือกลุ่มละเท่าไหร่ดีห้องเรามีกี่คนคะ ห้องเรามี 30 คน เอา6กลุ่มกลุ่มละ 5 คนนะคะ โดยจะให้พวกเราทำงานกันเป็นกลุ่มช่วยกันระดมความคิดโดยให้ยกตัวอย่างสถานการณ์ขึ้นนะคะว่าสถานการณ์นี้เป็นการกระทำความผิดทางแพ่งอย่างไร แล้วก็ผู้ที่ กระทำความผิดนี้ต้องได้รับโทษอย่างไรนะคะและโทษสูงสุด จะเป็นยังไงเป็นประเภทไหนแบบนี้นะคะ ให้พวกเราจับกลุ่มนะคะไหนใครได้กลุ่มแล้วยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะแจกกระดาษให้นะคะให้พวกเราทำแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามโดยจะให้ ตัวแทนนะคะ1 ถึง 2คนในกลุ่มนะคะมานำเสนอ present หน้าชั้นเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอเรื่องการลักทรัพย์ค่ะ มีสมาชิกดังนี้ 1. เด็กหญิงรุจิภา ภัคนิยม 2. นางสาวจิรภาพุทธธรรม 3. เด็กหญิงโอเชอรันบุคำและดิฉันนางสาวพักมุขเกียรติ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการลักทรัพย์ค่ะ ตัวอย่างในการกระทำความผิดก็จะมีหนึ่ง
ตัวอย่างในการกระทำความผิดที่เราเจอ
มีเพื่อนในห้องหายค่ะ
เอาใหม่ไหมคะ สาม
ตัวอย่างในการกระทำความผิดที่เจอในชีวิตประจำวันก็คือเพื่อนในห้องของหายค่ะ เหตุการณ์มีอยู่ว่าเพื่อนลงไปข้างล่างไปเช็คชื่อกลับขึ้นมาแล้วไม่เจอกระเป๋าเงินไม่เจออะไรเลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ยังตามหาตัวคนที่ขโมยยังไม่เจอค่ะ ก็จะมีการกระทำความผิดนี้เป็นการกระทำความผิดในลักษณะความผิดฐานลักทรัพย์ค่ะ
มาตรา 334 ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของ รวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ จำคุกได้รับโทษนะคะ จำคุกไม่เกิน 3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาท
วิธีหยุดยั้งได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาท วิธีหยุดยั้งความผิด 1. แจ้งตำรวจให้เร็วที่สุด 2. ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหรือผู้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆมีข้อสงสัยไหมคะ ไม่มี ปรบมือให้กำลังใจเพื่อนหน่อยค่ะ สาม
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราจะนำเสนอเรื่องตัวอย่างการกระทำผิดในชีวิตประจำวัน สมาชิกพวกเรามีดังนี้ 1. เด็กหญิงสุวรรณี กานุสน 2. เด็กหญิงอมราพร อินเทียน 3. เด็กหญิงกมลชนก จันทุดม 4. เด็กหญิงเพ็ญพิชา สินีปกรณ์ และผมเด็กชายอนิรุทธ ศรีนวล วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องตัวอย่างการกระทำผิดในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเหตุการณ์
วันหนึ่ง นางกอเดินถือกระเป๋าสตางค์อยู่ อยู่ดีๆ มีชายคนหนึ่งมาฉกกระเป๋าสตางค์ของนางกอไป นางกอจึงตะโกนบอกให้ช่วย แล้วก็มีพลเมืองดีจับโจรไว้ได้ทัน
เป็นการกระทำความผิดในลักษณะการชิงทรัพย์
ผู้กระทำความผิดได้รับโทษระวางจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 10 ปีขึ้นไป และปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาท
มีคำถามไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ โอเค ปรบมือให้เพื่อนค่ะ
เนื้อหาที่เราเรียนกันไปวันนี้นะคะ แล้วก็จากที่พวกเราได้นำเสนอกันเสร็จแล้วเนาะ ครูก็จะสรุปให้ฟังว่ากฎหมายแพ่งนี้นะคะ ก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่เกิดจนถึงต เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมรดกหรือสัญญาหนี้ต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็ควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาไว้เพื่อที่จะมีความรู้แล้วก็ไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่น แล้วก็ไม่ให้คนอื่นมาละเมิดสิทธิของเราด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญพวกเราจึงต้องศึกษาไว้นะคะใครมีคำถามอะไรไหมคะ ค่ะถ้าไม่มีคำถามอะไรครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะหัวหน้าบอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ